ช่วงนี้โปรตีนที่เป็นรสกาแฟออกมาใหม
ออกเยอะม่าก
เรานะคะฝาแฝดจะมาพลีชีพนะคะ F ทุกตัวที่ดังตอนนี้นะคะ แต่ละตัวรสชาติเป็นยังไงแล้วแต่ละตัวเหมาะกับใครบ้าง
อืม อืม อืม
อืม หวานโคตร
โอ้โห ทำน้ำตาลหกลงไปหรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
พูดสิ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins กับแนน
และก็นา
และนี่นะคะก็คือ plant based โปรตีนรสกาแฟเท่านั้น ห้า แบรนด์ดังที่เราจะมา
ฮัลโหล
รีวิวกันในวันนี้
โทษโทษเรามันจะมาชิมกันว่าแต่ละตัวมันได้หรือเปล่า
หลาย ๆ แบรนด์เราก็จะลองเป็นครั้งแรก แต่มีบางแบรนด์เคยทานอยู่แล้ว
เดี๋ยวหยิบขึ้นมา พยายามหยิบขึ้นมาให้ได้พร้อมกันหนึ่งสองสามห้าแบรนด์นี้เล
อ่ะ สามสองหนึ่ง นี่เล
ย
ย
เราจะมาลองแบรนด์แรกคือแบรนด์ที่ยังไม่เคยกินมาก่อนนะคะ
อ่ะก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะของ Organic Seed ซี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 
ตัวนี้เลยนะคะอู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีให้ทั้งหมดเจ็ดซอง
แปดซอง มีเจ็ดซองใช่ปะ
ใช่ ซองมันแบบนี้
เออ
เอาล่ะ เดี๋ยวมาลองเช็คกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวเราจะชงกับน้ำเย็นกันนะเพื่อนๆ ใครที่เป็นสายโปรตีนอยู่แล้วต้องบอกว่ารสกาแฟเป็นรสที่แบบกำลังมาจริงๆนะช่วงนี้ เราจะใส่น้ำใกล้ๆกันนะประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะเราต้องการความเข้มข้นแล้วแต่นะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะให้เช็คกับน้ำสองร้อยมิลลิลิตร
วิหอมขึ้นมาเลย
หอมนะอืม
หอมเลย
อืม แตกตัวไว
แตกตัวไวปะเป็นก้อนนะ
เนี่ยเสร็จแล้วไม่เป็นเท่าไหร่
เสร็จแล้วเหรอ
คือแตกตัวแล้วเหรอทำไมไวจัง
แตกไว แตกตัวไว อ้าไม่
กระจุยเล็กน้อย มาหนึ่งสองสาม
อุ้ยเนื้อเนียนอยู่นะ ชิม อยากชิมแล้ว
หอมมา
อุ้ยมันเป็นรสลาเต้แหละทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกัน สมกับที่เคลมหรือเปล่า
อู้
อืม
อืม
อุ้ยนัว
นัวแต่ตัวเนี้ยจะกลิ่นกาแฟอ่อนๆแล้วก็มีความหอมจมูกข้าว
อุ้ยนัว อืม
คล้ายๆเหมือนข้าวข้าวหน่อย
ใช่ เหมือนมีความธัญพืชอยู่ข้างใน เหมือนแบบมี
อืม
feel แบบเหมือนมีกลิ่นงาดำหน่อยๆ แต่มันไม่อาจจะไม่ใช่งาดำนะ
อืม รสชาติกลมกล่อม
เราว่าอร่อย อ๋อ
อ่า นี่ไงมันมีครีมจากรำข้าว นี่ไงฉันบอกแล้วว่าทำไมรสชาติเหมือนข้าว
เก่งนะ เฮ้ยแกเรารู้แล้ว
เออเออ
มันเหมือนกาแฟร้านโปรดที่เราชอบไปกินหน้าปากซอ
จริงเหรอ อันนี้ดีดีใจด้วยนะ
ย
ตัวเนี้ยข้อดีของเขาคือเขาใส่ตัวอะไรเนี่ย Bacillus coagulans หนึ่งพันล้านตัว
อ๋อเฮ้ย
ตัวเนี้ย
อันนี้มันเจ๋งตรงที่ว่ามีโปรไบโอติกไม่ต้องหาซื้อแยกเพราะปกติโปรไบโอติกมันแพงใช่ป่ะ
มีโปรไบโอติก อืม
ต่อขวดใช่ป่ะ กลายเป็นว่ากินอันเนี้ยไม่ต้องแยกซื้อเลยเว้ยแก
อืม เออ ดี
เฮ้ยดี ตัวเนี้ยมันมีพลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ต่อแก้วนะแล้วก็มีพลังงานจากไขมัน
อืม
สามสิบห้า อ๋อ ใช้น้ำตาลจากนี่เว้ย น้ำตาลหญ้าหวาน
เลิศก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทุ่มนะคะ โปรตีนให้ทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดกรัมใน
ยี่สิบเอ็ดกรัม
หนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะมีไขมันค่อนข้างประมาณหนึ่ง เขาไม่ได้สกัดไขมันออกหมดนะ
แล้วเป็นไขมันดีหรือเปล่าประเด็นน่ะ
มันก็ต้องเป็นไขมันดีอยู่แล้ว แต่มันมีไข
เพราะมันครีมไง ครีมจากรำ ข้าวไง
Yeah and of course มันเป็นไขมันอิ่มตัว หนึ่งจุดห้า กรัม
โอเค
ใช่ ซึ่งถามว่าดีไหมดีแหละ งั้นไม่ดีเขาคงไม่ใส่มา
เนาะ
เอาเป็นว่ามีละกันสำหรับใครที่ consider เรื่องนี้ก็เอาไปเป็นที่ที่พิจารณาได้เต็มห้านะคะ
ความเนียน
เต็มห้าดาวนะคะ
ความเนียนสอง
หนึ่ง สองสาม ห้า
อ่ะน้องให้ห้าใช่ไหมเพราะตัวเองเป็นคนชงอ่ะ
ใช่ค่อนข้างแตกตัวเร็วมากให้ห้าเต็ม
อ๋อแตกตัวดีค่ะได้ห้าห้าคะแนนเต็มเลย
ใช่อันต่อมาในเรื่องของคุณค่า
แล้วก็ เรื่อง สรรพคุณต่างๆเราให้เราให้ห้าเพราะเราเป็นคนต้องซื้อโปรไบโอติกแยกแต่อันเนี้ยไม่ต้องมันก็เลยโดนใจเรามาก
สรรพคุณให้สี่ เออเราให้สี่เพราะว่า ingredient ยังไม่เยอะเท่าที่อยากได้
แต่ละคนโฟกัสไม่เหมือนกันนะโอเคปะ
ใช่และสุดท้ายมาที่รสชาติห้านะคะห้า
รสชาติ
สี่สามสองสี่
สี่สามสอง สี นะคะโอเคเพราะมันยังมีกลิ่นของรำข้าวที่มันแบบบางคนอาจจะไม่ชอบ
เรา ส่วนตัวเราอยากได้รสกาแฟที่จัดขึ้นกว่านี้อีก
อ๋ออยากเลือกกาแฟที่หอมกว่านี้อีกเข้มกว่านี้ไปอีกแต่ก็เท่ากับกาแฟร้านโปรดเราแล้วเรารู้สึกว่าผ่าน
หอมกว่านี้อีก โอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนากับแนนต้องไปที่แบรนด์ที่สองก่อนละล่ะแบรนด์ที่สอง
แบรนด์ที่สองนะคะเป็นยี่ห้อของพนาโปรนะที่คุณอ่านเป็นพรีเซนเตอร์
ตัวนี้เห็นยิงโฆษณาเยอะมากเลย
ยิงโฆษณาเยอะฉันก็โดนตกมาหนึ่ง
ก็เลยลองนะคะ
เออนี่ก็จะเป็นรสลาเต้นะในนี้ก็มีทั้งหมดแปดซองด้วยกันอ่าฉีกง่ายปกติเลย
ฉีกง่ายถ่ายคล่อง มาลองเช็คกันเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะดูการเช็คนะ หุย มันเป็นก้อนนิดๆแต่มันมีเม็ดกาแฟขึ้นมาเลยเห็นไหม
อ๋อ นั่นคือเม็ดกาแฟหรือเม็ดถั่ว
เนี่ยดูดิเป็นสีดำๆไม่รู้เม็ดอะไรเปิดแล้วนะห้าสี่สามสอง อันนี้ก็ปิดดีแล้วเกินกันหกเลยอะ
ที่ ที่เช็คยี่ห้อนี้
อ๋อพอพอชงไปสักพักสีเริ่มเข้มขึ้นแปลว่าตอนแรกกาแฟมันยังไม่แตกตัวเว้ยพอพอปุ๊บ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 รอบที่ยี่สิบอะกาแฟจะเริ่มแตกตัว
อ๋อ อ๋อแสดงว่ายี่ห้อแรกแตกตัวไวกว่า
ไวกว่ามา
อืมโอเค
เฮ้ยพี่อันมันดูน้ำน้ำนิดนึงนะอันนี้
มันดูเหลวๆเนาะ
แต่สีเข้มกว่านะ
แต่สีเข้มนะมาลองมาลอง
แต่สีเข้มกว่าอืมกลิ่นไม่
กินโปรตีนเชค
โปรตีนใช้กลิ่นไม่มีกลิ่นกาแฟเท่าไหร่
แป๊บนึงนะกินเขาก่อน
หวานโคตร
โอ้โห ทำน้ำตาลหกลงไปหรือเปล่า
ขอโทษจริงๆนะคะพี่อัน
แต่เขาไม่แต่เขาไม่มีน้ำตาลนะเว้ยแก
มันหวานไปหน่อยไหมอะหวานมาก
หวานมากเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นกาแฟค่อนข้างน้อย
น้อยใช่รสออกแนวมอคค่ามากกว่าโอเคยี่ห้อพานาโปรนะคะต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือใส่สารอาหารสูงมากนะคะ
สารอาหาร ที่ให้มาเยอะขนาดคืออ่านไม่ออกตาลายต้องให้มดอ่านเท่านั้น
โคตรเยอะเลยทุกคนก็คือสำหรับใครที่อยากได้พวกสารสกัดจากธรรมชาติในการที่เหมือนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ก็จะมีใช่วิตามินเพียบเลยทุกคนก็ใส่มาในปริมาณที่น่ารักน่าชังส่วนผสมมันจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ถั่วลันเตานั่นเองนะโปรตีนจากอัลมอนด์ด้วยมีโปรตีนจากหลายแหล่งนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบโอ้โหโซเดียมแคลเซียม
อืม บำรุงร่างกาย อืม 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 พลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะคะถือว่าพลังงานต่ำ
โอ้พลังงานต่ำ ใช่แล้วก็ไขมันแค่หนึ่งเท่านั้นเองเขาสกัดไขมันออกได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะโปรตีนโคตรจะสูงก็ประมาณยี่สิบสองกรัมนั่นเอง
อ๋อ อ่า อ่าเรามาให้คะแนนกันค่ะ
โอเคค่ะเรามาให้คะแนนแบรนด์นี้กันค่ะ
เรื่องแรกในเรื่องของการแตกตัวนะคะ
นากับแนนให้สามค่ะ
สามค่ะก็เมื่อกี้เห็นอยู่นะคะว่าใช้เวลาในการแตกตัวนิดนึงนะคะอืม
ใช่ ใช่ส่วนในที่สองในเรื่องของคุณค่าของมันเราให้คุณค่ามันเท่าไหร่นะคะ
โอเค โอเคค่ะ
เราให้คุณค่าตัวนี้เต็มๆไป สี่จุดห้าค่ะ
สี่ค่ะ งั้นให้สี่
ส่วนสุดท้ายคือรสชาตินั่นเองค่ะ
อ๋อ
นากับแนนให้รสชาติอยู่ที่ สองจุดห้าค่ะ
สองจุดห้าก็ได้
กาแฟยังไม่โดนแล้วก็หวานไปไปที่แบรนด์ที่สามกันเลยค่ะแบรนด์ต่อมานั้นก็คือ
ยัง ก็เป็นของ Planto Monster นะคะของคุณเอมมี่นั่นเอ
เรียกพี่เอมี่ก็ได้เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่เราที่บดินทร์เดชา
ง ก็มาดูกันนะคะอุ้ย
รสใหม่เพิ่งออกเลย
แค่กล่องก็คือน่ากินละ
โคตรดูอเมริกันเลยอะ
อุ้ยตัวนี้โปรตีนจุกๆยี่สิบเจ็ดกรัมไปเลยจ้ะ
หนึ่งกล่องก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปด
อ่าฉีกง่าย
อุ้ยมันเหมือนคุกกี้อะ
อ่า
มาเทมา
อุ้ยตัวนี้มีความฟุ้งขึ้นมาของแบบคือแล้วว่าผงค่อนข้างละเอียดแสดงว่าอย่างนี้น่าจะละลายง่าย
เอา เวลาเทต้องป้องป้องมือหน่อยเอาละมาเช็คกัน หนึ่งสองสามเฮ้ยละลายเร็วอยู่
ละลายแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังยังยัง
สีเริ่มเข้มขึ้นถือว่าละลายเร็วมาก
อ่าละลายเร็วมาก
นี่ชงแค่นี้นะ
ละลายหมดละ
ละลายหมดแล้วละลายเร็วมาก
นี่ไงมันถึงเป็นผงเมื่อกี้ละเอียดขนาดนั้นอะ
ใช่ อ่ะมา
<laughs>
อ่ะเทค่ะหนึ่งสองสามดูดิความเหลวเป๋วไหม
อ่ากำลังดีนะ อันนี้นะคะเขาเคลมว่าเป็นรสชาติคาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะก็คือเป็นรสชาติที่แบบเออคาราเมลเนาะปกติเราจะเป็นคนชอบกินคาราเมลแมคคิอาโต้อยู่แล้ว
ตรงๆ ใช่เพราะว่าเวลาเราไปสตาร์บัคเหมือนคาราเมลแมคคิอาโต้ที่เราคุ้นเคยหรือไม่อย่างไรมาค่ะพี่แนนรุยกันค่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
อืม อืม
อืมอืม
ค่อนข้างเข้มข้น
เข้มข้นมากแกมเหมือนกาแฟปั่นใช่
แต่ว่าถามว่าหอมกาแฟตีขึ้นจมูกไหมไม่
กลิ่นกาแฟยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่กลิ่นคาราเมลชัดกว่าอันนี้ไม่จืดเลยนะจ๊ะหวานแต่ไม่ได้หวานปี๊ด
ไม่ใช่ขนาดนั้น ตัวนี้หวานกำลังดีนะ
ในส่วนของโปรตีนนะคะเขาก็ให้ไปจุกๆเลยยี่สิบเจ็ด
อืม ก็คือในทั้งหมดที่กินมาตอนนี้น้องคนนี้ชนะในเรื่องโปรตีนและ
กรัม โปรตีนสูงที่สุด
สูงสุดแล้วตอนนี้
ใยอาหารห้ากรัมไขมันทั้งหมดแค่หนึ่งเท่านั้นส่วนไขมันอิ่มตัวแค่ ศูนย์จุดห้า
ในสิบเอ็ดกรัมของ carb มีไฟเบอร์ตั้งห้าครึ่งหนึ่งเลยอะ
จุดเด่นของแบรนด์นี้เน้นการเผาผลาญหลักๆเพราะเขาใส่ทั้ง L-Carnitine เว้ย บี ซี เอ เอ็มสารสร้างกล้ามเนื้อ
อ่าเรารู้แล้ว Monster อะ Monster Planto เนี่ย
Planto Monster
อ๋อพูดผิดอะ Planto Monster นะคะแบรนด์ของพี่เอมี่เนี่ยเขาจะเน้นสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายแล้วก็รักษากล้ามเนื้อกับสร้างกล้ามเนื้อเพราะว่าตัว บีซี
อืม
เอ เอ นั้นเหมาะมากๆกับการกินก่อนออกกำลังกายทำให้เราเนี่ยหนึ่งนอกจากมีแรงแล้วสองกล้ามเนื้อไม่หายด้วย
อย่างแรกความแตกตัวค่ะ
ของเราให้ ห้าเต็มห้า
ห้านะคะเพราะแตกตัวไวมากๆเลยละเอียดละมุนมาก
เลย ใช่ ต่อมาในเรื่องของคุณค่าค่ะ
อืม
นาขอให้ตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า
สี่จุดห้า ไปเลยนะคะเพราะว่าเขาก็เหมือนเขาชัดเจนอะ
เฮ้ยเท่ากัน ใส่ ingredient ทุกอย่างไปเพื่อการนี้ไม่ใช่ใส่มาทั้งโลกเพื่อใครก็ไม่รู้แต่นี่คือ
ไปเพื่ออะไรเออ เออ
targeting อะชัดเจนเราชอบการทำแบรนด์แบบนี้มากนะคะ
ชัดเจน เออ
และสุดท้ายในเรื่องของรสชาตินะคะนาให้ตัวนี้อยู่ที่สี่คะแนนเท่าอีกแล้วทำไมแบรนด์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
สี่ค่ะ อันนี้เขามีความชัดเจนของเขาใช่ต่อไปจะเป็น
ใช่ค่ะ อีกสองเหรอนี่เราเพิ่งพูดมาสามเองเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคไปต่อกันแกแตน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 แบรนด์ที่สี่
ต่อไป แบรนด์นี้แบรนด์นี้ยิง ad เยอะมากเลย
ไอ Coffee นะคะเพื่อนๆค่ะ
เออเจ็ดซอง
อันนี้ให้เจ็ดอันนี้ให้เจ็ด
ฉีก ตัวนี้มีความฉีกยากนิดนึงแต่ว่าฉีกได้ค่ะ น่าจะอิ่มไปถึงเย็น
เดี๋ยวติดตามต่อไปเราจะมีการมาประกวดประขันขนมคลีน high protein
อ่า
ประกวดประขันระหว่างนากับแนนว่าใครมีตัวไหนเด็ดมาโชว์กัน
ประกวด
ติดตามด้วยนะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ
กดติดตามด้วยเนาะ
นี่ลงมาแบบติดตามด้วยนะ
<laughs> มีท่าด้วยนะปิดดีๆอ่าดูความแตกตัวนะคะ
เอาล่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น้ำให้มันตรงกับที่เช็คด้วยดีวะ
ตัวนี้มีฟองเหมือนแบบเป็นครีมนมเฟรเป้เฮ้ยเลิศแล้วก็การแตกตัวประมาณหนึ่ง
เฟปเป้เลยนะ แต่สีดูเข้มนะ
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
พูดสิ
เทก่อนดูความอูน้ำ
อ่ะดูเนียนนะอ๋อแต่มันดูเหลวอยู่นะ
น้ำน้ำ น้ำเหลวอยู่
แกใส่น้ำเยอะนี่
วันโทษทีเราอาจจะใส่น้ำเยอะไปนิดนึงเราจะไม่ดูความข้นแหละเพราะว่า
อ่ะเราจะไม่ดูความข้นนะ
เยอะกว่าปกติ
หืมกาแฟหายไปไหนหืมหืม ฉันกินอะไรอยู่น้ำเปล่าหรือ
จาง
มันเจื
เลือดข้นคนจางนิดนึง
อจา
มันจางไปนิดหน่อยรสชาติจะค่อนข้างกลางๆเรียกว่าไปค่อนจางเลย
กัน จา
ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ
สงสัยต้องใส่น้ำน้อยมากยี่ห้อเนี้ยเราว่านะ
เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องข้อดีของเขาเราทุกอย่างมีข้อดีค่ะ
เขาผลิตออกมาแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะยี่ห้อนี้นะคะก็มี
หนึ่งร้อยสี่สิบแคลต่อหนึ่ง sachet
มีโปรตีนทั้งหมด ยี่สิบสาม กรัม ใส่ผงวิตามินมาให้เราเยอะอยู่พอสมควร มี เอ็ม ซี ที oil ด้วย
อืม
นะคะ
และมีอินูลินด้วยแก สารให้ความหวานของเขาเป็นอินูลินตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อ๋อแสดงว่ามีใยอาหารเนาะก็ช่วยในเรื่องของการขับีถ่ายนะคะ
ม ผงบรอกโคลีก็ช่วยเรื่องการขับถ่าย ผงชาเขียวผงแอปเปิลใส่เข้ามาใช้ได้เลย
อันนี้เขาใช้โปรตีน isolate จากถั่วลันเตาถั่วเหลืองและข้าวกล้อง
แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเป็นใยอาหารซะส่วนใหญ่เลย ซึ่งดี
แบรนด์นี้ก็น่าจะเน้นเรื่องการเผาผลาญเช่นกันนะ เพราะเขาใส่มาทั้ง เอ็ม ซี ที oil แล้วก็ บี ซี เอ เอ ด้วย
ตัวนี้มันมีความแยกชั้นนิดนึงอะเวลาเรากินเข้าไปแล้วมันมี
ผงผง
ยังมีผงผงอยู่ในปากอะทั้งๆที่เมื่อกี้ก็เช็คเยอะแล้วเอาละเรามาเรตติ้งกันดีกว่าค่ะทุกคน
เออ ใช่ โอเคค่ะ ก็ในเรื่องของการแตกตัวนะคะก็
เราให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าค่ะ
อ่ะสองไปละกันค่ะ
<laughs> อันนี้ใจร้ายมาก คุณประโยชน์นะตัวนี้นะขอให้
คุณประโยชน์ก็ให้ไปสี่ค่ะ
สี่เต็มห้าค่ะ
ก็ทางแบรนด์ก็ค่อนข้างตั้งใจใส่เรื่องของ ingredient มาเพื่อบำรุงร่างกายทั้งในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็การเร่ง burn ด้วย
และอย่างสุดท้ายนะคะในเรื่องของรสชาตินั่นเองนะคะ
อืม
สาม สอง หนึ่ง สอง เต็มห้า คือเราให้สองเพราะอะไรเราอาจจะพลาดเองโดยการเพิ่มน้ำมากกว่าคนอื่นนิดนึงเราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าถ้าคนอื่นอาจจะจางน้อยลง
เราไม่ได้รสชาติอะไรเลยอะเอาจริงๆ
อ๋อ โอเคเอาเป็นว่าก็ส่งกำลังใจให้แบรนด์นะคะในการไปพัฒนาต่อยอดต่อไปแต่ว่าในส่วนของคุณค่าทางสารอาหารนะก็รู้สึกว่าเออเขาตั้งใจจริงนะคะและแบรนด์สุดท้ายก็มาถึงนะคะนั่นก็คือแบรนด์ของคุณพัฒนะคะ
คุณค่ะ อืม ค่ะ
Do It Her เพจของคุณพัฒชื่อแหมทำเป็นฟิตซึ่งพวกเราก็เป็น เอฟ ซี คุณพัฒอยู่แล้วนะคะซึ่งล่าสุดคุณพัฒเพิ่งออกตัว Coffee มาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่าฮะ ต้องลองแล้วล่ะ
ต้องลองแล้วเพราะว่าแคลเขาดูดีงามมากหนึ่งซองแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแคลเท่านั้น
เจ็ดซองนะคะ
คุณพัฒจะทำให้นาแนนผิดหวังได้หรือไม่ คุณพัฒคงไม่ทำให้นาแนนผิดหวังใช่ไหม
<laughs> พูดเหมือนไม่เคยกินจริงๆเคยกินแล้ว
อันนี้รสใหม่จริงๆนะคะเพิ่งออกแป๊บเดียวไม่นานปุ๊บออกมาเป็นแบบว่าพีเอ็ม
ออกใหม่ อุ้ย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  อันนี้แบบว่า
สองจุดห้า ล้อเล่นมันละเอียดมาก
โอ้ฝุ่นละเอียดมากไม่เดี๋ยวใช้ว่าฝุ่นดิผง
น่าจะแตกตัวได้ดีฉันจะเริ่มแบบว่ากลายเป็น expert เรื่องนี้แล้วนะโปรตีนยี่สิบห้ากรัมเลยเหรอจุกๆนี่เบาๆแรงขึ้นมาหน่อยอะ
อะแรงขึ้นมาหน่อย
จะได้เผื่อมีฟองกับเขาบ้าง
อ่ะมีฟองหน่อยหน่อย
มีฟองอยู่เพราะว่าดิฉันเขย่าแรงแต่การแตกตัวคือแตกแล้ว
อะไร แตกไปแล้ว
แตกแล้วทำไมแตกเร็ว
สามสองหนึ่ง อย่าทา
เอิมไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ไม่หนืดนะ
ไม่หนืดนะ
มาลองชิมกัน
เอาหลอดมาค่ะ โหหิวเหรอหรืออะไรสาม
<laughs> ขอดม
อืม อืม
อืม
อืม หอมอร่อย
นี่ดูดไปเยอะมากหอมกาแฟคั่วที่สุดในทั้งหมดเนี้ยอันนี้ก็ตะโกนมาเลย
ก็คือ กาแฟ
บอกว่าฉันคือกาแฟ
นี่กลิ่นยัง นี่กลิ่นยังอยู่ในคออยู่ในปากอยู่เลย
ฉันคือกาแฟก็คืออย่างนี้เลยอร่อยมากแล้วก็ไม่หวานเกินไปนะคะเรามาดูกันว่าเขาใส่น้ำตาลหรือเปล่า
อ่า ใช้กลิ่นนะคะกับกลิ่นใช้ซูคราโลสและ
ซูคราโลสและ erythritol
erythritol ไอ้กลิ่นที่มันเหมือนน้ำตาลแท้เพราะเขาใช้กลิ่นน้ำตาลทรายแดง
เขาใส่กลิ่นด้วยไงเราชอบแบรนด์นี้ตรงไหนเราว่า
นะคะ
macro เขาดีมากก็คือโปรตีนยี่สิบห้ากรัมนะแต่ในหนึ่งซองไขมันสกัดออกเกือบหมดเลย
ค่ามาโคร
ศูนย์จุดห้าสำหรับใครที่กลัวไขมันดีเร็วไงใครกลัวไขมันอ่ะตัวนี้เอาอยู่นะคะแล้วสำหรับใครที่เป็นสายแบบคีโตแล้วกลัวคีโตแตกไหมตัวนี้ก็กินได้อีกเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเขาแค่ห้าและสองของห้าก็คือใยอาหารอีกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ใส่สารอาหารเยอะเหมือนแบรนด์อื่นๆนะคะ
น้อยมาก ใยอาหาร อ่าใช่ใช่
เน้นๆก็จะเป็นโปรตีนแหละ
เน้นกินโปรตีนจริงๆไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องของวิตามินอื่นๆ
คือใครจะเอาโปรตีนเขาชัดเจนว่ามึงได้โปรตีนอย่างที่มึงต้องการแล้วล่ะ
อ่าใช่ดูอีกเธอนะคะในส่วนของการแตกตัว
เราให้ห้าเต็มห้าเลย
ห้าค่ะ ก็แตกตัวไวนะคะผงแรก
แตกเร็วแตกไวแตกง่าย
ผงแรก
ของแหละ
ในเรื่องของคุณประโยชน์
คุณประโยชน์นะคะนาขอให้อยู่ที่สี่เต็มห้า
โอเค อ่าด้วยความที่แนนเห็นมาเยอะนะคะว่าข้างหลังกล่องของแต่ละแบรนด์ก็คือ
ถ้าเทียบกับเพื่อนๆ
ใส่มาจุกๆเลยนะคะในเรื่องของการบำรุงด้านอื่นๆ
เรื่องของรสชาตินะคะก็เห็นเห็นอยู่นะคะนาแนนก็คงให้ไปที่
ดีดามาก
ห้าเต็มห้าเลยตบมือ
ห้าคะแนนไปเลย โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโปรตีนกาแฟห้าแบรนด์ดังของพวกเรานะคะ
และสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าดูมาแล้วรู้สึกอยากลองชิมแต่ว่ายังไม่อยากเสียตุ้งเสียตังค์ใช่ปะเอาเป็นว่ามาเล่นเกมกันเผื่อได้กินฟรี
เออ อุ๊ยมีเกมให้เล่น
นาแนนมีเกมมาให้สำหรับปีใหม่ด้วยเพราะอยากแจกของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย
อาหา อาหา
สำหรับใครที่ดูใน Facebook แล้วก็ YouTube นะคะจริงๆไปที่ Facebook จะง่ายกว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะ engage กันได้เยอะแยะเลยให้กดแชร์คลิปนี้ไปนะคะกดแชร์เสร็จให้ทำอะไรให้พิมพ์ว่าทำไมคุณถึงชอบกินโปรตีนเชคจะสุ่มแจกนะคะไปที่สิบรางวัลเลยแล้วให้เพื่อนๆได้ลองชิมคละรสกันด้วยเป็นสุ่มแจกนะและเราจะ
อือหือ ใช่แล้ว ใช่
inbox ไปบอกทุกคนด้วยนะ
ใช่แล้ว
และวันนี้นะคะนาแนนก็สนุกมากๆเลยแล้วก็
สนุกมากๆและอิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับโปรตีนรสกาแฟที่พวกเราตามหามาหลายปีแล้วนะคะขอบคุณทุกแบรนด์มากๆเลยที่แบบว่าตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้พวกเราได้อร่อยอร่อยกันนะคะ
ใช่ ใช่ อารุย ขอบคุณที่ให้เราได้ซื้อมา
ชุดวันนี้นะคะก็มาจากร้านของจีน่าอันนานั่นเองนะจ๊ะ
นี
ก็ใส่สบายมากเลยนะคะ
่ ทั้งตัวนะคะสวยมาก
วันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบา
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ย
กดติดตามมันด้วยนะ
กินต่อจ้า งำงำงำ
อืม อร่อยอ่ะ